อันพินกับ feelthai blogspot com นะครับ channel YouTube ก็ feelthai นะครับ F W E L T H A I ผมนี้อยู่ในร้าน อาหารเวียดนามนะครับ เป็นร้านบะหมี่เกี๊ยวนะเรียกมีวันทันนะฮะมีวันทัน ก็ แนะนำอย่างหนึ่งครับ เวลาอาหารเวียดนามที่เป็นซุปเลยเนี่ยเขาจะมีพวกมะนาวอย่างเงี้ยมะนาวเปรี้ยวจี๊ดเนี่ยมาให้ด้วย แต่ว่า ไม่จำเป็นต้องอ่า คือแนะนำคือบางทีบางคนเขาก็ยังไม่เคยลอง test รสนะครับ ก็ จะเอามะนาวเนี่ยมาบีบเลย แต่ผมแนะว่า ให้รอทานชิมน้ำซุปก่อน หรือว่า ลองทานชิมชิมไปสักหนึ่งในสามหรือหรือครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วค่อยบีบมะนาวลงไป เพราะว่าถ้าบีบมะนาวไปแต่แรกเนี่ยก็จะเป็นรสชาติของมะนาวหมด แต่อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ความชอบนะครับ ถ้าเกิดใครชอบทาน ซุปแบบมีมะนาวเนี่ยก็บีบไปเลยก็ได้ มะนาวเขาจะไม่ไม่เหมือนของไทยซะทีเดียวก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นมะนาวคล้ายๆส้มจี๊ดนะผมไม่แน่ใจภาษาไทยเรียกอะไร ใครรู้ก็บอกนะครับ มันจะออกเหลืองๆหน่อยเนื้อออกเหลืองๆหน่อยนะครับ แล้วก็ปัดตัดหัวอย่างเงี้ยแล้วก็บีบ นะฮะ อย่างผมเนี่ยทานไปหน่อยนึงแล้วเนี่ยแล้วผมก็จะบีบมะนาวเพื่อปรุงรสให้เป็นแบบมะนาวก็เท่ากับว่าเราได้กินน้ำซุปสองแบบนะครับ นี่ครับบีบ จะมีเม็ดลงมาด้วยฮะ ลูกนี้อาจจะเหลืองเป็นพิเศษค่อนข้างได้กลิ่นออกส้มมากนะครับ
Rễ và thúc đẩy hình thành mầm hoa và nở hoa, quá trình tạo quả và sinh trưởng của quả.
ครับ ครับก็ แล้วแต่สไตล์ครับแต่ลองแนะนำวิธีทางเลือกใหม่นะ เพราะบางที่เขาก็จะมีน้ำซุปที่มีรสชาติ เป็นตัวของตัวเขาออกมานะฮะก็ลองทานตรงนั้นก่อนแล้วค่อยมาบีบมะนาวไม่งั้นรสชาติจะเหมือนกันหมดครับ
Chất được phép sử dụng trong thực phẩm.